แม่วันนี้อยากหวดซอมบี้เว้ยเฮ้ยแต่ให้ไปหวดคนเดียวเนี่ยมันก็เหงาอยู่ โดยวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะนี่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการกำจัดซอมบี้นั่นเองฮะเนี่ยเดี๋ยวเราดูผู้เชี่ยวชาญนะนี่เป็นไงเขาเชี่ยวชาญจริงฮะหยิบไม้เบสบอลมาหวดโชว์กันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปตะลุมบอลกับซอมบี้กันเลยดีกว่าก่อนจะไปหวดขอสำรวจของหน่อยนี่เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนิดนึงนะถ้าเราไม่เท่เนี่ยมันจะไม่มีแรงหวดใส่แว่นก่อนเลยแล้วดูดิหน้าเคาน์เตอร์นี่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยนะนอกจากคอม เฮ้ยเข้าเข้ามาทำไมเนี่ยกำลังดูของเลือกของ ของกินเต็มเลยไหนเอามาซัดหน่อยสิแหมดื่มให้มันสดชื่นสดใจเฮ้ยอะไรเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเอาของมาให้ฮะผู้เชี่ยวชาญเอาอะไรมาให้ฮะเดี๋ยวเราดูโอ้ธนูอะมาเดี๋ยวเราลองของนะฮะเขาอุตส่าห์หยิบมาให้เราฮะ ไหนดูสิ เทสระบบ เออโอ้ปากเข้าไปนี่ปากเข้าไป แหมใช้ได้ ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้โหแจกไพ่ฮะ แม่อย่างกับเว็บพนันอ้าวโทรศัพท์เข้าฮะดูนะฮะ อ๋อเราต้องไปหายาวัคซีนให้ลูกเรานะเดี๋ยวลูกเราจะกลายเป็นซอมบี้ไปเข้าร้านยาหาวัคซีนดีกว่าเฮ้ยรีบโกยเร็วรีบโกยเร็วของเยอะมากไปดูซิมีของมากเอ้ยไม่มีของโอ้โหเชลฟ์ออกใหญ่พนักงานไม่ยอมเติมของปืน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 ไม่เน้นซื้อของเน้นวิ่งรอบร้านนี่หนุกจริงเว้ยแม่เหมือนกูพาหลานมาเดินโลตัสให้มันได้อย่างนี้สิวะ เออใครบ่นอะไรไม่รู้เราหาของก่อนเฮ้ยเกม Monster Farm มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่เกม Monster Farm มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เกมอะเกมใน shelf ไม่มีเลยมาคุยกันก่อนสิ ไอ้เกม Monster Farm อะที่มันเป็นฟาร์มอะเกมฟาร์มเลยไม่มีค่ะที่เป็นร้านขายยาค่ะเฮ้ยไปสบอารมณ์เดี๋ยวลงกระหม่อมสักทีพอแค่นั้นแหละไอ้หนุ่มแล้ว
Let the lady go.
ปล่อยผู้หญิงไปซะบน อะไรของแก
Why don't you mind your own business, old man?
ฉันฟังไม่รู้เรื่องว่ะไอ้แก คือฉันแค่มาหา
Exactly what I'm doing.
ยาน่ะ
I'm just here looking for some Zombrex.
นายพอจะเห็นยาไหมล่ะ
Well, you're definitely gonna need some painkillers when I'm done with you.
มันไม่ได้มี แค่แกหรอกนะที่อยากได้ ยานั่นน่ะ และนายพอจะ บอก ฉันได้ไหมล่ะว่ามันหาได้จากที่ไหน
Talking to you is giving me a headache.
บอกเหรอง่ายๆ
Oh yeah?
เลยนะลุง
What say you give me some money,
ลุงแค่เอาเงินมาผม เอาของให้ลุงมันเหมือนการซื้อขายนะเคยซื้อของไหมลุงนะตลาดนัดน่ะใช่เพราะฉะนั้นมีเงินเท่าไหร่
and I'll go get something? How about it, Grandpa?
ส่งมาให้หมดหมายถึง เงินทั้งหมดน่ะ
You got any money?
เวนเอ๋ยเข้าร้านยาเจอโจรไม่เป็นไรปราบปรามเลยนี่อยากได้เงินอยากได้เงินเนี่ยนี่กระเป๋าเงินนี่กระเป๋าเงินอยากได้เงินนักอยากได้เงินนักเฮ้ยเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไป อืมเปลี่ยนแล้วไม่ไหวกระเป๋าพังเดี๋ยวโอ้โหผู้เชี่ยวชาญกูเป็นไงทุบทุบเจอค้อนปอนนิ่ง อ๋อโจรมันมีกุญแจกุญแจร้านยา น่าจะเข้าไปไขได้ยาแล้ว อ้าวโทรศัพท์เข้าเวรกรรม ดูสิ อ๋อให้เราไป safe house อะเอายาไปให้ลูกเราอะโอเคอะเราต้องรีบทำเวลาหน่อยฮะโดยใช้รถเข็นอันนี้ซิ่งไปเลยฮะมันแหมนไปเลยใครขวางทางเราก็ไถมันไป ไถมันไป ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันวิ่งไม่ได้ฮะวิธีไปเร็วก็ต้องอย่างเงี้ยหารถเข็นเอา นะครับผู้เชี่ยวชาญเรานำหน้าไปแล้ว เราได้เอ่อช่วย ช่วยคุณหมอนะ ออกมาด้วย กับ safe house อะ ไปไปไปเดี๋ยวเราเอ้ยโดน โดนนางพยาบาลนะ จะล้ม มาตามเพื่อนเราไปฮะ safe house อยู่ไม่ไกลอะตรงนี้ไปไกลแล้วไกลแล้วว้าวชนเพื่อนหงายท้องไปเลยไม่เป็นไร มาอยู่ safe house ปลอดภัยแล้วเออนางพยาบาลนะ เดี๋ยวเราไปหาลูกเราเลยดีกว่าเอายาไปให้ลูกเราฮะ
อืม เล่นมาสามสิบชั่วโมงแล้ว เมื่อไหร่จะเจอมิวทูร่าง shiny สักที
ทำไมไม่ไปหา trade ในเว็บล่ะลูกง่ายกว่าเยอะ นี่ลูกรักได้เวลาฉีดยาแล้วลูกไหนพ่อขอแขนหน่อยสิ
เอ๊ก็ได้ แหมอุตส่าห์ชนะยิมสามยังไม่ได้ save เลยเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ก็ได้ เห็นไหมคะคุณพ่อ หนูไม่เป็นอะไรเลย
เก่งมากลูกรักเก่งมาก
งั้นเล่นเกมต่อดีกว่า อุ๊ย คุณพ่อนี่ดูค่ะปิกาจูร่าง shiny โผล่มาด้วยสวยมากเลยเนี่ย
โอ้โทษทีนะลูกพ่อเล่นแต่ดิจิมอนเอาแล้วโอ้ช่วงเวลาสนุกมาแล้วเนี่ยแหละไอ้ตรง craft เนี่ยแหละ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยผมจำไอ้สูตรนี้ได้อยู่ นี่ฮะ คือตอนแรกมันให้ไม้เบสบอลกับตะปูมาช่วงแรกในการสอนแต่ผมไม่ฮะผมเก็บไอ้นี่มา นวมกับมีดนะกลายเป็นกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะโอ้โหอย่างเท่อย่างนี้มันต้อง test ระบบ test ระบบ test ระบบ กระจุยกระจายไม่ อย่างแรงเดียวตายแล้วนี่โอ้โหตัวขาดขี่รถไถก่อนไปช่วยคนก่อนเราช่วยลุงกำนันนะเนี่ยเราต้องช่วยเหลือเขากับ safe zone นะ เราต้องพาเอ่อผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะ อยู่ในห้างนี้ที่เขาติดอยู่ฮะ พากลับ safe zone ให้หมดนะเพื่อเป็นการดันเลเวลนั่นเองฮะไปลุงเดี๋ยวผมช่วยเอง โอ้ลุงแกเป็นลูกซองแล้วนะขึ้นรถดิอ้าวไม่ขึ้นรถนะเพื่อนเราเดินไปแล้วไปแล้วเราขับรถตามมาเรา เราไม่เดินนะเราขับรถชนแล้ว ฝ่าฝูงชนซอมบี้ไปฮะ นี่นี่นี่ชนไปชนเข้าไป ชน ชนให้เละ ไอ้รถรถมันเริ่มควันขึ้นแปลกๆอะควันขึ้นแปลกๆอะจอดก่อน
เอาละเราเจอผู้ประสบภัยอีกคนนะเป็นผู้หญิงอะเดี๋ยวเราช่วยเขาอะเขาติดอยู่ข้างบนนะเราต้องทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะไอ้ซอมบี้มันน้อยที่สุดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยแม่นางกลับ safe zone นะ โหเยอะไปหมดนะแต่เรามีกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะเป็นเรื่องสบายมากอะ แต่เกมนี้ของมีวันพังนะเห็นไหมเห็นขวาบนไหมเริ่มกระพริบแดงๆแล้วแต่ไม่เป็นไรมัน craft ได้ตลอดนะ ข้อเสียอย่างเดียวคือมันต้องหาของแค่นั้นเองอะ แค่เราจำของได้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็โอเคอะ อ่ะฝ่าฝูงชนไปโอ้โหเยอะเหลือเกินวะของก็จะพังแล้ววะ ของจะพังแล้ว ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนนี่ เอาล่ม <laughs> ดันออกดันฝูงชนออกต้องเคลียร์ทางอะต้องเคลียร์ทางเอ้ยเอาแล้วยิงกูทำไมวะนั่นลุงกำนัน เออแค่ล่มไปปลายล่มไปโดนหน้านิดเดียวโหถึงกับหันมายิงเราเลยอย่างเงี้ยเคลียร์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 ทางให้โล่งเรียบร้อย join to party ไปเดี๋ยวกลับ safe zone กันแต่ก่อนหน้านั้นขอกินก่อน
ก่อนเข้า safe zone นะเปลี่ยนชุดซะหน่อยนี่ให้มันดูรัดกุมเอาเซ็กซี่ ถึง safe zone นะช่วยลุงกำนันกับแม่นางโนตมเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะไว้วิดีโอหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรหรือมาทำอะไรก็รอติดตามชมได้เลยแต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม